ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน นะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ มาลงให้ทุกท่านได้ดูนะว่า ลักษณะเนื้อหาทรงพิมพ์เนี่ยนะครับความชัดเจนรวมถึงเนื้อหามวลสารคราบนะครับ รวมถึงองค์ประกอบความเก่า นะครับ มีลักษณะทรงพิมพ์ที่ถูกต้องตามตำราหรือเปล่านะครับ พระองค์นี้นะครับผมอยากจะบอกว่า อยู่ในองค์สภาพที่สมบูรณ์นะครับแต่ก็มีขอบเนี่ยนะครับที่กระเทาะไป แต่นั้นก็คือไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะเพราะว่าพระองค์นี้ไม่อุดไม่แตกไม่ซ่อมนะฮะพระองค์นี้นะครับอยู่ในสภาพที่ เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ พระองค์นี้นะครับเนื้อหานะครับดูลักษณะนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงแขนนะครับเนื้อหานะ รวมถึงเส้นซุ้มเนื้อ นะครับรวมถึง นะครับมวลสารต่างๆเราก็สามารถดูได้นะครับเนื้อจะเป็นก้อนๆนะครับ ซึ่งในเนื้อของพระเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเรามองเนี้ยนะครับ ก็จะมีความสว่างในตัวนะเวลาโดนแสงนะครับเนื้อจะมีความมันฉ่ำนะแห้งนะครับดูขอบนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยนะครับ จะไม่บิดโค้งนะครับบางองค์นะ บางขุนพรหมยิงจะไม่ค่อยบิดโค้งนอกจากจะเป็นกุใหม่ นะครับถ้าเป็นกุอย่างนี้นะ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับผมบอกตรงเลยว่า จะมีความเรียบร้อยความตรงเห็นไหมครับ นะ เพราะว่าเป็นการแกะพิมพ์ที่ละเอียดดีมาก นะดูขอบฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยบางคนก็จะมองว่าฝั่งนี้โดนหนูแทะนะแต่ผมคิดว่าน่าจะ ชำรุดเนื่องจากที่การเก็บรักษาหรือว่ามีการกระเทาะ แต่มองดูในลักษณะหนึ่งก็เหมือนฟันหนูนะฮะที่ผมส่องดูนะ ก็หนูอาจจะมาแทะกินก็ได้นะเพราะว่ามวลสารเนี่ยนะครับ ของพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยก็ไม่แตกต่างกับพระวัดระฆังนะครับ เรามาดูด้านหลังครับเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าบางคนก็จะมองว่าหลังเนี่ยดูหลังจบ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าการปริอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่จะเกิดจาก การทำได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ต้องเป็นธรรมชาติความเก่าเท่านั้นที่ถึงทำได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมดูพระองค์นี้ผมก็ชอบตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมก็ค่อยๆเอามาลงให้ทุกคนได้ดูนะฮะ แต่การลงพระสมเด็จผมเนี่ยนะครับ ยอดวิวก็จะน้อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราอาจจะ อยู่ในช่องเล็กๆนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่านะครับสภาพอย่างนี้นะไม่ต่ำกว่า3 ล้าน4 ล้านนะครับ เขาเช่าหากันจริงๆนะทุกคนนะครับ เราต้องมองให้เป็นว่าพระเนี่ยนะครับ จะเป็นคู่บารมีของใคร นะครับ ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าพระเนี่ย นะครับเราดูดีๆจะมีมิติมีความคมชัดนะครับ เนื้อหาเม็ดมวลสารนะครับจะอยู่ยังไงก็เห็นเม็ดมวลสารได้ชัดเจน นะครับ ก็ฝากทุกคนพิจารณานะครับว่า พระองค์นี้มีความคมชัดนะมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูภาพเป็นนะฮะ จะมองว่าพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับเนื้อหาได้ นะครับตรงตามตำรานะครับ ก็นำมาลงให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นแนวคิดเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ นะครับมาเจอกันในคลิปใหม่นะครับ ก็ฝากทุกท่านและสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ